กล้องหลุดไปนะครับ ไปโดนสาย ยู เอส บี นะครับ ผมยิงจำนวนจำนวนเมตร อ่า ที่ ที่ในตึกนี้ไปแล้วนะครับ ผมยิงไปสุดตรงห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ตรงฝั่งนู้น เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเดินไปนะครับ ที่หนึ่งร้อยเมตรเลยนะ พี่ลองยิงดู มันจะหลุดตรงไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาเทียบกล้องกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใช้วิธีการคอดีกว่านะครับ เดี๋ยวคอ เดี๋ยวลองคอดู อันนี้ผมเสียบ QuattroPod นะครับ QuattroPod Lite นะครับ กับโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็กล้อง มันก็จะไปโชว์อยู่ด้านโน้น อืม โชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับ เนี่ยผมเสียบ ไว้กับโน้ตบุ๊กผม เรียบร้อย แล้วเราจะได้ลอง ทดสอบเดินระยะดูนะครับ ก็พื้นที่ที่ผมจะเดินไปนะครับ มันจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับ เป็นพื้นที่โล่ง พี่ส้ม พี่ส้มมา ยืน ยืน ยืนคอวิดีโอกับผมหน่อยดิ
ฮะจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอไลน์หน่อย คอเครื่องนั้นก็ได้
อ๋อของพี่เหรอเครื่องพี่ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยงานน้องแป๊บนึง
คุยไปด้วยก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร พี่เดียวพี่นกสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะคอไลน์กับพี่เขาไปด้วยนะครับ Projector Outlet เหรอ เอาของพี่ไหม
นี่ไงของพี่
ไม่ไม่
อ๋อไม่ของพี่จะเป็น projector outlet ที่ไม่มีรูปอ่ะ
มันไม่ขึ้นวะ
หรือให้พี่โทรหาใคร
โอเค โทรมาดิ <laughs> คอมา คอแล้วพี่ดูกล้องตรงนี้นะว่ามันจะหลุดไหม
ได้แล้วเอาโทรธรรมดาหรือโทรเห็นหน้า
วิดีโอดิ
วิดีโอเลยเหรอ
วิดีโอพี่ก็ส่องอันนี้ ให้พี่ส่องอันนี้ เดี๋ยวผมจะเดินระยะดู
อ่ะโทรแล้ว ฮัลโหล
โอเค พี่ พี่ พี่ส่องที่อันนี้นะ ว่ามันจะหลุดเมื่อไหร่
เนี่ยเหรอ
อ่า สลับกล้องได้ป่ะ อ่า อันนี้เรา เราคอกันแล้วนะครับ เราจะเดินระยะดูนะครับ ผมจะเดินระยะไปเลย นี่ยังไม่หลุดนะครับ เดินยาวๆครับ พี่ส้มภาพกระตุกเปล่า น่าจะหลุดแล้วนะครับ เฮ้ย หรือว่า Wi-Fi วะ พี่ส้ม ฮัลโหลพี่
ได้ยินพี่เปล่า
ภาพกระตุกเปล่า
ทำไมนะ
ภาพที่อ่ารูปผมอ่ะมันกระตุกเปล่า
ใช่กระตุกค่ะมันค้างอ่ะเมื่อกี้
ค้างเหรอ
เออ เออในโทรศัพท์อ่ะมันค้างที่ก่อน สายเข้า แล้วก็เออที่โทรศัพท์มันมันค้างก่อนแล้วก็
ที่หน้าจอเอาที่หน้าเอาที่หน้าจออย่างเดียว จอค้างเปล่า
แป๊บเดียวค่ะประมาณ ห้าวิแล้วก็กลับมา เหมือนเดิม ที่เดินไปถึงไหนแล้วคะเนี่ย
เกือบถึงห้องหน้าห้องน้ำแล้ว
หน้าห้องน้ำขอดูบรรยากาศหน่อยค่ะ ร้านไหนมั่ง
นี่ตรงนี้ร้อยเมตรพอดีเลย ทางเข้าห้องน้ำ ตู้จดหมาย
หน้าห้องน้
หน้าไอทีซิตี้อีกฝั่งหนึ่งอะ
ำค่ะ
ภาพกระตุกป่ะ ภาพกระตุกมากไหม
เออกระตุกนิดหน่อยแต่ว่ากระตุก
กระตุกตอนแพนเหรอ
ค่ะตอนเนี้ย ฟีดอยู่
โอเค เดี๋ยวเดินกลับไปครับ ขอบคุณครับพี่
บ๊ายบาย
ตอนนี้คือผมเดินที่ผมยิงมาหนึ่งร้อยเมตรนะครับ อันนี้พื้นที่ มันจะมีร้าน บานาน่าบังอยู่นะครับ มองไม่เห็นจอนะครับ เดินกลับครับ เดินกลับ ตอนนี้กำลังทดสอบ QuattroPod Lite อยู่นะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ มีลูกค้าถามมานะครับ ว่ามันรองรับกี่เมตรนะครับ ผู้นำเข้าไม่ไม่กล้า confirm นะครับ ว่ามันได้ร้อยเมตร จริงเทคโนโลยี wireless นะครับ มันจะได้ประมาณร้อยเมตรอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ จะหลุดไหมเนี่ย นี่นะครับ เมื่อกี้ผมต่อ QuattroPod Lite ตัวนี้นะครับ ตัว host อยู่ตรงนี้นะครับ ตัว host ต่อเข้าจอใจกล้านะครับ